คุณเคยไปเที่ยวสะพานมอญกันไหมครับ ถ้าคุณเคยไปเที่ยวสะพานมอญ สะพานมอญของคุณ เป็นแบบไหน สถานที่แห่งความสุข สถานที่ แห่งรอยยิ้ม สถานที่ แห่งความทรงจำ
ครับเดี๋ยวผมกำลังจะขึ้นไปบนสะพานไม้อุตมานุสรณ์นะครับ ซึ่งมันก็จะมีค่าบำรุงสะพานด้วยนะครับ ก็ มันเป็นตู้รับบริจาคนะ นี่เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไป เดินเข้าไปให้น้องคนนี้
สวัสดีครับพี่ต้นกล้าเนี่ยยาพิซซ่าประวัติหรือยัง
ครับ อ๋อ ก็ตอนนี้นะครับผมอยู่บนสะพานมอญนะครับ หรือว่าสะพาน อุตมานุสรณ์นะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ออกจะร้อนๆหน่อยหนึ่งเพราะนี่มันบ่ายกว่าแล้วนะครับ แต่ว่าก็บรรยากาศก็สวยดีนะครับ ซึ่งบรรยากาศถ้าจะให้สวยมันต้องเป็นตอนเช้านะ เดี๋ยวผมอาจจะพาทุกคนมาดูที่นี่สำหรับช่วงเช้านะ ครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บนสะพานมอญนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศยามบ่ายนะครับ ผมก็พาทุกคนนะครับมาดูบรรยากาศ ส่วนนั้นคือสะพานข้ามแม่น้ำซองกาเลียนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะเดินไปเรื่อยๆนะ ผมจะเดินไปดูฝั่งทางนู้นนะครับ ว่าฝั่งทางนู้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ คือตัวผมเองอ่ะเคยได้ยินแต่คำว่าสะพานมอญในวารสารการท่องเที่ยวต่างๆนะครับ เคยได้เห็นรูปภาพนะครับ แต่ไม่เคยได้มาเองสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จินตนาการไปว่าสะพานมอญเนี่ยมันคงจะสวยมากๆนะครับ ผมก็เลยเก็บความรู้สึกนั้นไว้นะครับ ก็คิดว่า วันหนึ่งนะครับจะได้มาเยือน และแล้ววันนี้นะครับ ผมก็ได้มายืนอยู่บนสะพานมอญแล้วนะครับ ครับก็ตอนนี้ก็มาแวะหาอะไรกินนะครับ ก็หิวข้าวนะครับ ก็มาแวะที่ร้านป้าเหยินนะครับ กินขนมจีนน้ำยาฮังเลนะครับ ซึ่งจะหากินได้ที่ที่นี่ที่เดียวนะครับ สีสันน่ากินมากครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมดูว่ารสชาติจะจัดจ้านไหม อือหือ ใช้ได้เลยครับ รสชาติ ครับสำหรับตอนนี้นะครับ ผมมาหาห้องพัก ผมก็ได้ห้องพักแล้วนะครับ ห้องพักผมชื่อบ้านดอกบัวโฮมสเตย์นะครับ ก็สามารถ search หาได้ใน Google เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ติดกับสะพานมอญเลยนะ เรียกว่าบันไดแบบเดินขึ้นไปเนี่ย ขึ้นสะพานมอญเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาไปดูห้องก่อนนะครับ ราคาห้อง แปดร้อย บาทนะครับ นี่ครับห้องลิ้นจี่นะครับ ก็เปิดเข้าไปดูเลย นี่นะครับ ก็ข้างในเปิดไฟไว้อยู่แล้วนะครับ นี่คือสภาพห้องราคา แปดร้อย นะครับ นี่คือที่นอนนะครับ แล้วก็เขาจัดไว้ให้ แล้วก็มีแอร์นะครับ เห็นไหม มีแอร์ ทีวีนะครับ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องน้ำนะ ผมเปิดไฟห้องน้ำ นี่ห้องน้ำนะครับ นี่คือกระจกนะครับ อ่างล้างหน้า เครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็ชักโครกนะครับ แล้วก็ที่แขวนผ้าเช็ดตัวนะครับ ราคา แปดร้อย นะครับ ผมบอกเลยว่าดีมากนะครับ แล้วมีที่จอดรถเป็นของตัวเองด้วยนะครับ นี่หน้าห้องมันก็จะมีโต๊ะให้นั่งคุยกันอย่างนี้ แต่เอาเข้าจริงก็ไม่ได้นั่งคุยหรอกครับ เพราะว่าถ้าช่วงเย็นก็คงจะไปดูบรรยากาศ แล้วทางที่พักเขาก็แอบบอกมานิดนึงว่าช่วงค่ำอ่ะ ยุงจะเยอะ ก็คืออย่าเปิดประตูห้องไว้นะครับ เดี๋ยวยุงจะเข้าห้องเอานะครับ ก็โอเคนะครับ บริเวณห้องก็ร่มรื่นดีนะครับ อย่าลืมนะครับที่นี่ชื่อบ้านดอกบัวโฮมสเตย์นะ หากใครต้องการที่จะมาพัก ติดกับสะพานมอญเลยนะครับ ห่างแค่ประมาณ ห้าสิบ เมตรแค่นั้นเองนะครับ เดินขึ้นสะพานมอญได้เลย ตอนนี้ผมก็เดินอยู่ริมสองฝั่งทางเนี่ย มันจะมีร้านขายชุดนะครับ ก็ใครอยากได้แบบไหนนะครับ ก็มาเดินเลือกซื้อเอานะ ตอนนี้ผมจะให้ดูบรรยากาศคร่าวๆไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเย็นน่ะ ผมจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศที่มันเป็นเวลากลางคืนน่ะ ว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีรถวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งรถเรามาจอดเนี่ย เขาจะเก็บค่าจอดนะครับ ชั่วโมงละ ยี่สิบบาทนะ ไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่รถเล็กนะครับ ส่วนห้องน้ำนะครับ ก็ราคา ห้า บาทนะครับ ใครที่จะเข้าห้องน้ำนะครับ ห้า บาท ส่วนที่เห็นนะครับที่เห็นน้องๆเข้ามายืนเอาคล้ายๆดอกไม้ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเทินเทิน วางบนหัวหลายๆชั้นเนี่ย อันเนี้ยเราสามารถถ่ายรูปกับเขาได้นะแล้วก็ถ้าเราจะมีค่าขนมให้เขาก็ได้นะครับถ่ายฟรีก็ได้ นะครับ เนี่ย <laughs> เห็นไหมน้องเขา friendly ทุกคนนะ ครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงห้าสิบนาทีนะครับ ก็ผมอยู่หน้าสะพานศรีสุวรรณคีรีนะครับเป็นสะพานที่อยู่ฝั่งทางชนเผ่ากะเหรี่ยงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปบนสะพานนั้นนะครับ ทุกๆวินาทีที่เรากำลังนั่งหรือเดินไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับเวลาก็ยังไหลไปตลอดเวลานะครับ เวลาพอมันเปลี่ยนไปณจุดหนึ่งสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาด้วยอยู่ที่ว่าใครจะสามารถเก็บความรู้สึกเก็บความทรงจำดีๆไว้ได้ผมก็จะเก็บความรู้สึกดีๆความทรงจำดีๆไว้ที่ สะพานมอญกาญจนบุรีเช่นกันนะครับ ครับนี่ก็คือบรรยากาศตอนห้าโมงเย็นนะครับที่สะพานมอญนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินขึ้นมาจากสะพานมอญนะ เดินออกมาจากปากซอยนะครับ ก็คือเดินตรงขึ้นมาเลยนะครับ พอเรายืนอยู่ตรงสะพานเนี่ยหันหลังเดินตรงขึ้นมาให้เกือบสุดเลยนะ จะมาเจอร้านอาหารตามสั่งอยู่ร้านหนึ่งนะครับ ชื่อร้านขวัญใจรามันนะครับ ก็ที่นี่ลูกค้าจะน้อยมากนะครับ เพราะว่ามันอยู่โซนนอกนั่นเองนะครับ แล้วถ้าเราจะไปสั่งโซนล่างอ่ะ ส่วนใหญ่ร้านอาหารจะเต็มนะครับ แล้วมีน้อยมากนะครับ มีน้อยมาก เท่าที่นับได้นะ ที่ผมถามวินมอเตอร์ไซค์มันจะมีอยู่แค่ ร้านนี้กับร้านข้างล่างหมูกระทะนะครับ ผมจะให้ดูรายการอาหารนะครับ นี่คือรายการอาหารที่ขายในร้านนี้นะ เบอร์โทรก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ จะมีผัดผักพริกเผานะครับ หมูพริกไทยดำ ปลาคังผัดฉ่า ต้มยำปลาคัง ผัดกะเพรานะครับ ผัดผักรวม กุ้งพริกไทยดำนะครับ ต้มจืดเต้าหู้อ่อน ผัดฉ่าทะเล ผัดเผ็ดหมูป่า คืออันนี้อาหารที่ที่สามารถสั่งได้แบบ สั่งได้ง่ายๆนะครับ แต่ถ้าจะเอาละเอียดละเอียดเลยก็จะมีฝั่งนี้นะ อ่า นี่ฝั่งนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะเห็นกันไหมนะครับ แต่ว่าคือก็สามารถที่จะดูได้ระดับหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศในร้านนะครับ นี่นี่คือบรรยากาศในร้าน เมื่อกี้ก็มีลูกค้าเพิ่งจะออกไปนะครับ คือมันอยู่ปากซอยเลยนะครับ มันเลยทำให้ลูกค้าน้อย แต่ว่าอันนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับ เพราะว่าเรามาหาข้าวกินนะครับ ของผมได้มาแล้วนะครับ ผมก็สั่งเป็นผัดผักรวมมิตรนะครับ นี่ แล้วก็ข้าวเปล่านะครับ ก็เลยอีกอย่างหนึ่งนะ ผมสั่งหมูพริกไทยดำไปนะ ก็กำลังทำ คราวนี้อะไรมาก่อนก็กินก่อนนะครับ เพราะว่าหิวแล้วนะครับ คือใจจริงอ่ะอยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศกลางคืนมากกว่านะครับ ว่า ถ้าหากเรามาพักที่นี่แล้วอ่ะ ตอนกลางคืนเราสามารถเดินหาอะไรกินได้ไหม คือตอบอย่างนี้เลยนะครับ คือถ้าเป็นของฝากนะครับ ของฝากเป็นพวกเสื้อผ้าอย่างเงี้ย มีเยอะแยะนะครับ ส่วนของกินเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นขนมสำเร็จรูปนะครับ ขนมถุง ส่วนพวก ร้านลูกชิ้นนะครับ ผัดหมี่อย่างเงี้ย มีประปรายนะครับ ซึ่งถ้าเอาเข้าจริงๆมันก็คงแล้วแต่วันนะครับ บางครั้งท่านมานะครับ อาจจะไม่เห็น อาจจะไม่เจอนะครับ บางวันผมมา บางครั้งผมมา อาจจะเจอนะครับ ก็ไม่แน่นอนนะครับ นี่นะครับ ผมอยากให้เห็นบรรยากาศจริงๆนะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าเริ่มจะเก็บร้านกันแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะสองทุ่มแล้ว ครับสำหรับสะพานไม้นะครับ เขาเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สามารถเดินเข้าไปได้ตลอดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ เดินขึ้นไปบนสะพานไม้นะครับ ก็ไปดูบรรยากาศกันว่าบนสะพานตอนสองทุ่มเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ก็อาจจะดูมืดๆไปหน่อยนะครับ แต่นี่คือบรรยากาศจริง คือในความมืดอะถ้ามองดูดีๆ จะเห็นนักท่องเที่ยวยังมีนะ ยังมีนักท่องเที่ยวที่เขาชอบความโรแมนติกความมืดแบบนี้นะครับ ก็อาจจะมาคุยโทรศัพท์ อาจจะมาถ่ายรูป นี่คือสะพานมอญตอนสองทุ่มนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ใครไม่เคยเห็น มืดใช่ไหมล่ะครับ <laughs> แต่ละร้านเขาก็จะขายของส่วนใหญ่จะเป็นของฝากนะครับ ของฝากของกินนะครับ โอเคนะครับสำหรับคืนนี้เราก็คงจะต้องจากกันไปนอนหลับฝันดีแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอ่ะเราเจอกันใหม่นะครับ ผมจะพามาดูบรรยากาศตอนเช้านะครับว่าที่สะพานมอญอ่ะตอนเช้าอ่ะมันจะสวยแค่ไหน ก็ตั้งใจไว้ว่าจะตื่นสักตีห้าครึ่งนะครับก็โอเค เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้นะครับสำหรับนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับผม ครับก็อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าทุกคนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าสามสิบห้านาทีนะครับ ผมก็จะเดินออกไปดูตลาดเช้าเมื่อวานนี้ถามทางคนที่เขาขายของในตลาดเขาก็บอกว่าตอนตีห้าครึ่งอ่ะพวกร้านต่างๆจะเปิดหมดแล้วนะครับแต่ว่าพระที่จะมาให้เราใส่บาตรที่สะพานมอญอ่ะจะมาตอนหกโมงนะครับ ก็ผมก็เลยออกแต่เช้าเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูตลาดนะอันนี้ตอนนี้ผมอยู่ในรีสอร์ทที่ผมพักนะครับ ผมก็จะเดินออกไปที่ตัวตลาดไปดูตลาดเช้ากันนะครับว่าตอนเช้าเนี่ยเขาเปิดร้านกันหรือยังแล้วก็มีอะไรขายบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยฮะนี่นะครับเราเริ่มต้นบรรยากาศที่หน้าร้านขนมจีนป้าหยินนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าเขาเปิดร้านกันหมดแล้วนะครับก็เหลือบางร้านที่กำลังจะเปิดนะครับแล้วก็นี่ครับสิ่งหนึ่งที่ผมจะให้ดูตอนเช้าโอ้โหน้องๆตื่นแต่เช้าเลยนะครับอันนี้ก็คือชุดใส่บาตรนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะชุดใส่บาตรระหว่างตอนเย็นที่เรามาเมื่อวานนี้ครับตอนนี้เวลาตีห้าครึ่งอ่ะไม่เหมือนกันเลยนะครับทุกร้านจะเอาของที่จะเตรียมใส่บาตรเนี่ยมาตั้งไว้หน้าร้านนะครับแล้วหากใครต้องการที่จะใส่บาตรนะครับก็ราคาก็จะอ่ะผมยกตัวอย่างร้านนี้นะครับนี่ร้านขนมจีนของป้าหยินเลยนะฮะเขาก็จะมีราคาของเขาอยู่นะครับ ผมว่าผมตื่นเช้านะ แต่ ผมยังแพ้น้องๆกลุ่มนั้นนะ ที่ยืนอยู่ตรงนั้น เพราะว่าผมเพิ่งเดินออกมาแต่เขามารอผมอยู่แล้วนะครับ เขาเสร็จหมดแล้วนะครับ แสดงว่าตื่นเช้ามากๆนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวผมจะลองเดินย้อนขึ้นไป ทางร้านข้าวที่ผมกินเมื่อวานเนี้ย ทางปากซอยอ่ะ เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปนะ เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศสดๆเลย
ใส่บาตรได้นะคะ นั่งเก้าอี้สบายๆเดี๋ยวก็
นี่ร้านนี้เป็นร้านอาหารมอญนะครับ ก็กำลังเตรียมที่จะเปิดร้านนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ เท่าที่มองดูนะครับ จะเห็นนักท่องเที่ยวเนี่ย ตื่นกันจำนวนหนึ่งแล้วนะครับ ผมว่าสายๆอ่ะ ตรงนี้น่าจะเต็มไปด้วยผู้คนนะครับ ครับบรรยากาศช่วงเช้าที่นี่มันก็จะดูวุ่นวายวุ่นวายหน่อยนะครับ แต่มันวุ่นวายด้วยวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่นะครับ ก็ที่เห็นอยู่นี่ก็คือชุดที่จะใส่บาตรพระตอนเช้านะครับ ตอนนี้สะพานมอญเนี่ยคนเดินเข้าไปเยอะมากแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ทางด้านหน้านะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศ ตอนนี้น่าจะหกโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาไปดูบรรยากาศของ สะพานมอญตอน ตีห้าห้าสิบนาทีนะครับ คือตอนนี้ไม่น่าจะมองอะไรเห็นนะครับ ผมก็เลยพามาดูแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะมืดๆ เดี๋ยวถ้าเป็นช่วงสายๆอ่ะผมจะพาทุกคนเดินมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับนี่ก็คือแถวผู้ที่เขามารอใส่บาตรกันนะครับ
ที่ให้ช่อนี้ที่ให้ชุดใส่ อ๋อ เนี่ยเนี่ยผู้หญิง อยู่ในสารคดีแล้วเรา
ในผมพามาดูเสื้อนะ ซึ่งผมก็ซื้อมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ นี่ลายผมชอบมากนะครับ ลายเต็มด้านหน้าเลยนะครับ ก็จะมีสีทองนะครับ กับสีขาว ครับก็นี่คือบรรยากาศตอนเช้านะครับ คนที่จะมารอใส่บาตรนะครับ ซึ่งตอนนี้หลวงพ่อก็มาแล้วนะครับ เดินมาตรงโค้งนู้นจะเห็นไกลๆนะครับ อาจจะดูยุ่งๆวุ่นวายหน่อยแต่นี่คือบรรยากาศจริงนะครับ ก็เมื่อกี้ผมใส่บาตรพระที่ถนนใหญ่นะครับ ตอนนี้พระสงฆ์กำลังจะเดินมา ตรงสะพานนะครับ เดี๋ยวผมจะรอถ่ายตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ผมอยู่หน้าร้านขนมจีนป้าหยินนะครับ ครับตอนนี้ก็ใกล้จะเจ็ดโมงแล้วนะครับ ผมก็จะเดินเข้าไป ด้านในของสะพานมอญนะครับ คือหลายๆคนน่ะรอใส่บาตรนะครับ แต่ว่า หลวงพ่อจะยังเดินมาไม่ถึงนะครับ เพราะว่าท่านก็มาตามปกติเนี่ยแหละครับ แต่คนที่ไปดักใส่ ตรงต้นสายอ่ะจะเยอะนะครับ เลยทำให้ผู้ที่อยู่ปลายสายอ่ะก็ต้องนั่งรอนะครับใจเย็นๆนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยเลือกที่จะเข้ามาเก็บบรรยากาศ บนสะพานมอญนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงสายอ่ะ อ่าประมาณสักเจ็ดโมงครึ่งอ่ะผมจะออกไปนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทันไหม เดี๋ยวตอนนี้มาดูบรรยากาศกันก่อนนะครับ